แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้แอดมีคลิปมาแชร์ วิธีเติมเงิน เป๋าตัง G-Wallet ด้วยตัวเองง่ายๆ ไม่กี่ขั้นตอนนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ อันดับแรกเราจะต้องเข้าไปที่แอปเป๋าตังนะคะ กดไปที่แอปเป๋าตัง เวอร์ชันล่าสุดจะเป็น 11.3.0 นะคะทุกคน จากนั้นใส่ PIN นะคะ เมื่อใส่ PIN แล้วจะเข้ามาที่หน้า G-Wallet นะคะ กดไปที่ปุ่ม G-Wallet นะคะ ก่อนที่เราจะไปเติมเงินมาแนะนำทริคเล็กๆน้อยๆนะคะ มุมบนขวาสุด รูปเฟืองนะคะ กดเข้าไปนะคะทุกคน ก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะคะ บรรทัดแรกจะเป็นเวอร์ชันล่าสุด 11.3.0 นะคะ แล้วก็จะมีรายละเอียดทุกคนไปอ่านดูนะคะ สิ่งที่แอดจะแนะนำให้เปิดให้ปิดนะคะ ก็จะเป็นการเปิดใช้งาน Touch ID หรือ Face ID นะคะ จากนั้นก็จะเป็นวงเงินจำกัดต่อวัน จำกัดวงเงินสแกนโดยไม่ใช้พินนะคะ แล้วแต่ แล้วก็จะมาแสดงยอดเงินว่าจะแสดงหรือไม่นะคะ เดิมแอดกดเปิดไว้ เดี๋ยวแอดจะปิดแล้วกลับไปดูซิ พอปิดแล้วยอดเงินจะหายไปนะคะ เมื่อก่อนมีอยู่ 20 บาทนะคะอ่ะ ทีนี้ จะโชว์เอาไว้นะ เราจะได้รู้ว่ามีเงินอยู่เท่าไหร่ แล้วก็ไปกดเปิด ต่อมา ก็จะเป็นแสดงหมายเลขบัญชีของ G-Wallet เดิม แอดจะปิดเอาไว้นะคะ ย้อนกลับไปนิดนึง ถ้าปิดเอาไว้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ 006 xxxx อะไรประมาณนี้นะคะ ไม่อยากให้ทุกคน ใครเห็นเลข ID ของเรานะคะ ก็ประมาณนี้รายละเอียดอื่นๆเพื่อนๆไป ดูกันนะคะกลับไป เติมเงินเข้า G-Wallet กดไปที่ปุ่มสีเขียวนะคะ ก็จะเข้ามาหน้านี้ใครที่มีกรุงไทย Next หรือบัญชีธนาคารกรุงไทยก็จะง่ายหน่อยนะคะ วันนี้เราผ่าน2ขั้นนี้ไป ไปที่เลือกธนาคารที่ต้องการจะเติมเงินในที่นี้แอดจะเลือกกรุงเทพนะคะ ก็จะมีขึ้นมาให้เลือกอีก3ช้อยว่าเราจะเติมผ่านแอปบัวหลวง หรือผ่านพร้อมเพย์หรือตู้ ATM ในที่นี้เลือกผ่านแอปบัวหลวงหรือกรุงเทพนะคะ กด ก็จะเข้ามาหน้านี้นะคะ บรรทัดแรกสุดก็จะเป็น บัวหลวง M Banking เราจะต้องคัดลอก ID 15 หลักนี้นะคะ ก่อนคัดเลือกนะคะ เรามาดูวิธีเติมเงินเขาก็จะบอกขั้นตอนไว้ 4 ขั้นตอนง่ายๆ นั่นก็คือกดรหัส G-Wallet ID ที่แอดบอกไปเมื่อกี้ เปิดแอปพลิเคชัน บัวหลวงนะคะ เริ่มทำการเติมเงิน ไปยังเมนูเติมเงินจากนั้นเลือกเติมเงินพร้อมเพย์หรือ e-wallet นะคะ แล้วก็ 4 นำ ID ที่เราคัดลอกไปวางไว้แค่นี้นะคะ ล่างสุดก็จะไปเป็น แอปของธนาคารที่เราเลือกในที่นี้ก็จะเป็นกรุงเทพนะคะ กดไป มันก็จะเชื่อมต่อไปที่แอปธนาคารของเรานะคะ เข้ามาที่หน้าของธนาคารแล้วนะคะ กดไปที่ปุ่มเติมเงิน จากนั้นใส่รหัสผ่านนะคะ ก็จะเข้ามาหน้าเติมเงินบรรทัดบนสุดมุมซ้ายนะคะ เติมเงินพร้อมเพย์หรือ G-Wallet เลือกตัวนี้นะคะ กดเลือก ก็จะเข้ามาอีกหน้าต่อมาก็คืออยู่ในหน้าเติมเงิน ส่วนบนสุดก็จะเป็นเลขบัญชี แล้วก็บัญชีเงินล้านของพวกเรานะคะ ถัดลงมาก็จะเป็นเติมเงินพร้อมเพย์หรือ G-Wallet แล้วก็จะมีหมายเลข e-wallet 15 หลักที่เรา copy มาวางนะคะ วาง 15 หลัก ถัดลงมาอีกก็จะเป็นจำนวนเงินที่เราจะเติมนะคะ แอดจะเติมไป 100 นะคะทุกคน จากนั้นบันทึกนะคะ ระบุการบันทึกว่า รายการนี้คืออะไร แอดจะใส่ไป101ง่ายๆนะคะ ถัดลงมาอีกกดต่อไป ก็จะมายังหน้านี้เพื่อให้เราตรวจสอบรายละเอียดให้ถูกต้องนะคะ ก็จะมาหน้านี้เพื่อให้เราตรวจสอบรายละเอียดให้ถูกต้องนะคะจากนั้นกดยืนยัน ทำรายการสำเร็จนะคะจากนั้นเราก็จะกลับมาที่หน้า G-Wallet ของเรานะคะทุกคน มาดูเงินเข้ามาแล้ว 100 บาท จาก 20 บาทก็จะเป็น 120 บาท ง่ายๆประมาณนี้นะคะ ไม่กี่ขั้นตอน ทีนี้จะออกจากเป๋าตังไปที่มุมบนขวาสุด รูปเฟือง กดอีกรอบหนึ่งมุมบนขวาสุดลูกศร เขาก็จะถามว่ายืนยันออกจากระบบยืนยัน เท่านี้เราก็สามารถเติมเงินเป๋าตัง G-Wallet ได้ด้วยตัวเองง่ายๆ ไม่กี่ขั้นตอนนะคะ